เขาไปไป ถ่ายทุกอย่าง อะไรก็ถ่ายดิช่อง ตัวช่องเขาเนาะอะไรก็ถ่าย
ลงปลาของฟรี
ไปไปไปครับ
ของฟรีมีในโลกมีหมองนี้หมองเดียวพี่น้อง อ่า ไม่ได้ว่าของฟรีว่ามีในโลกมีเด้อพุ่นน่ะ
เครื่องเราเที่ยงเครื่องเรา
หืม
ชั่วโมงนึง
พุ่นน่ะสร้างสีเลยนี่
เมียกัน
สร้างสีมายังสร้างสี
แล้วผม
โอ้ลม บ่ลม ย่านหนาว
โอ้
เสาร์จะไป
พากันมาหยังน้อทางพุ่น
น้องไม่ใช่แหน่เนี่ยกี้ไปน้องไม่ใช่แหน่มา
เนี้ยเลย ทางทางน้อง เรื่อง
หลังรีสอร์ท
ผมไปเอายี่สิบ วันเสาร์ ไปไปเขาหันกระทั่งขาดเลย
เนี่ย
โอ้ตายแล้ว แสดงว่าลอยน้ำย้อนอันเดียวตัวสนเนาะ
หลาย ใส่ ทั้งอ่อน ทั้งมัน มันจะยกปลาขึ้นเนี่ยเต้นดงมือว่ะไอ้ตรงเหลืออยู่ เออสิบกว่าตัว
ลงไปจะมาเป็นข้องมัน เอาไปตามทางนั่นล่ะ ปลาขวาง
ปลาขับขวางเว้ยตากแดดทอดแซ่บ
ปลาขวาง
ปลาดปลาขับขวางพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่สารวัตรปลาเต้นเข้าไป
ไปใหญ่กับเขา ปลาเทียนเต็มเทียน
ตาจังความได้หนาว
ปลาน้อยเต็ม
ปลาของไหนเออ
นี่เต็มมาแล้ว
คนนี้เลยหาเส้นอยู่
กระโดดไปดิ
กระโดดแล้วที่ว่า